คันนี้เรียกว่าเป็นคันแรกและก็เป็นคันเดียวในประเทศด้วยค่ะ แล้วก็เป็นงานขึ้นรูปด้วยมือด้วยค่ะ จะเป็นงานที่ค่อนข้างยากมากค่ะ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
คันนี้เป็น Ford COE ปี 1951 ค่ะ
เป็นทรงแบบนี้เลยเหรอครับ
ความจริงคันนี้เนี่ยตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ COE ทั่วไปค่ะ ก็คือจะมีเฉพาะส่วนของ body ด้านหน้าเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวด้านท้ายเนี่ยจะเป็นงาน custom ทั้งหมดค่ะ โดยมีรูปต้นแบบค่ะ เป็นงานจากอเมริกาค่ะเอามาให้เราเพื่อแกะแบบนะคะ เพื่อให้ทำตามต้นแบบค่ะ
อ๋อที่เมืองนอกเขามีทรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นงาน custom ของเมืองนอกเลยค่ะ
อ๋อเป็นงาน custom เหมือนกัน แล้วถ้าเทียบกับตอนที่เป็นกระบะ COE เทียบกับทรงที่เป็นกระบะ COE ครับ ความยาวเท่ากันไหมครับ
ความยาวเนี่ยเท่ากันนะคะ แต่ว่าจะมีความยากกว่ากันก็คือเราต้อง custom ตั้งแต่ตัวจากส่วนหัวเป็นต้นไปค่ะ เป็นงาน custom ทำด้วยมือทั้งหมดค่ะ
คือต้องตีเป็นตู้ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
เป็นตู้ด้านหลังนะฮะเป็นตัวแวนเป็น body ด้านหลังเนี่ย
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่า body ด้านหลังนี่คือตีขึ้นมาทั้งคันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นงานขึ้นรูปด้วยมือด้วยค่ะ
เพราะว่าไม่มีรูปทรงหรือว่าโครงสร้างเดิมให้อ้างอิงเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ในส่วนของ body part รอบคันครับมีการ custom หรือว่ามีการตกแต่งยังไงบ้างครับ
ในส่วนหัวเนี่ยจะเป็นงานเดิมๆนะคะ เกือบทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่เห็นกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นรุ่นของเขาเลย Ford COE ปี 1951 เนี่ยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในวงการเนี่ยเรียกว่า Ford 3 ตุ้ม ก็ด้วยกระจังหน้าเขาที่มีปุ่ม 3 ปุ่มแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า Ford 3 ตุ้มนะคะ และในส่วนของโลโก้ค่ะ ก็จะเป็นงานเดิมที่ติดหัวมาค่ะ ก็จะนำไปชุบโครเมียมนะคะ แล้วก็พ่นสีทองด้วยเทคนิคพิเศษอีกทีหนึ่งส่วนที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะมีเป็นแก๊ปหน้านะคะ แต่งขึ้นมาค่ะ เพื่อให้รถเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไฟหน้าครับดูเหมือนว่าจะเป็นไฟรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ ตัวไฟเนี่ยค่ะ เนื่องจากดั้งเดิมมาเนี่ยค่ะ ตัวกระจกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเลนของมันเนี่ยแตกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไหล่ในตอนนี้ค่ะเราก็ดัดแปลงนำไฟรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเพื่อให้ใช้งานได้จริง และก็ใช้งานได้ดีด้วย
แต่รูปทรงของโคมไฟหน้าเนี่ยเดิมก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพียงแต่เราเปลี่ยนตัวไฟด้านในเท่านั้นเองค่ะ ตัวขอบไฟตาเนี่ยก็ยังคงเป็นงานเดิมไว้
แถบด้านข้างครับเขาก็จะมีแถบมาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวเดิมๆของมันเลยค่ะที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือเราต้องนำชิ้นงานนะคะไปขัดแล้วก็ไปชุบโครเมียมนะคะ โดยส่งโรงงานที่เขาจะทำด้านนี้โดยเฉพาะ ซึ่งงานที่ทำออกมาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานยากอีกอย่างหนึ่งเลยของโปรเจกต์นี้นะคะ เพราะว่าตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยค่ะนอกจากเป็นงานที่เก่าแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นอายุประมาณสัก 70 ปี แน่นอนค่ะมันต้องมีร่องรอยต่างๆอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราจะเก็บชิ้นงานให้เรียบเนี่ยแล้วนำไปชุบโครเมียม แล้วต้องนำไปพ่นสีทองด้วยเทคนิคพิเศษอีกทีเนี่ยมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากมากค่ะ แล้วก็เวลาที่ทำออกมาเนี่ยค่ะจะมีการพอง ลอกออกหลายรอบเลยนะคะช่างที่โรงงานเนี่ยก็จะโทรมาปรึกษาว่าอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่ยากสำหรับเขาเป็นงานแก้หลายรอบมากด้วยค่ะ ตัวงานชุดกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นงานที่ทางอู่นะคะปั๊มทำขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อให้เข้ากับตัวรถที่มีรูปทรงที่ ขนาดใหญ่นะคะตัวกระจกเนี่ยก็จะต้อง ใหญ่ตามไปด้วยเพื่อที่จะทำให้การขับเนี่ยวิสัยทัศน์เนี่ยดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังก็ต้องคงความสวยเพื่อให้เข้ากับตัวรถด้วยค่ะ
ทั้งตัวบานกระจกและตัวโครงเนี่ยเป็นงานสร้างที่ทั้งอู่สร้างขึ้นมาใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะจะมีเฉพาะที่ Burotang เท่านั้นค่ะ
ไม่ได้เอาของรุ่นไหนมาดัดแปลงมาเอามาใช้ใช่ไหมฮะ
เป็นงาน ขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
หลายคนเห็นแบบนี้คงอยากจะถามว่าสั่งทำแบบนี้ได้ไหมนะฮะสวยมาก
ค่ะ
body part เนี่ยดูจะน้อยชิ้นนะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าสวยและโดดเด่นมากนะครับ ล้อครับ ล้อด้านหน้ากับด้านหลังดูจะเป็นคนละชุดกัน
อีกอย่างหนึ่งเลยที่โดดเด่นสำหรับคันนี้นะคะก็คือตัวกระทะล้อค่ะกระทะล้อเนี่ย เราเลือกใช้ขอบ 22 นะคะเป็นกระทะอลูมิเนียมนะคะปกติเราจะเห็นชุดแบบนี้ในรถใหญ่เช่นพวกรถ 10 ล้อเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรานำมา custom นะคะดัดแปลงให้เข้ากับตัว ช่วงล่างของ Ford นะคะซึ่งคันนี้เนี่ย ชัสซีและช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็น Ford นะคะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งคันนะคะเราก็นำมาดัดแปลงโดยใช้งานกลึงค่ะเพื่อที่จะให้ตัวหน้าแปลนเนี่ยเข้ากันได้นะคะซึ่งเป็นงานยากอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าด้วยข้อจำกัดหลายอย่างค่ะ เนื่องจากตัวซุ้มล้อเองนะคะเราต้องเทียบขนาดกระทะล้อเนี่ย หลายไซส์ด้วยกันค่ะจนกว่าจะมาจบที่ชุดนี้เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยก็มี ติดซุ้มล้อบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ล้อขนาดเท่าไหร่ครับ
กระทะล้อเนี่ยจะอยู่ที่ขอบ 22 ค่ะ
คือลองกันหลายชุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
กว่าที่จะลงตัวและไม่ใช่ว่าเอามาและใส่ได้เลย
ใช่ค่ะเป็นงานยากเลย
ก็ต้องมีการคัสตอมมีการดัดแปลง
ตัวล้อด้านหลังก็เหมือนกันค่ะก็จะเป็นขอบ 22 นะคะเป็นกระทะอลูมิเนียมเหมือนกันนะคะความจริงที่เห็นชุดล้อเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นงานที่เป๊ะกับตัวต้นแบบในรูปงาน custom ของทางอเมริกาเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยกนกจะเอารูปต้นแบบนะคะไว้ให้ดูนะคะก็จะเห็นได้ว่ากระทะล้อเนี่ยเรา custom ออกมาได้งานแบบเป๊ะกับเขามากเลยค่ะ
โอ้โหสวยมากครับทั้งล้อคู่หน้าและคู่หลังนะครับคือเป็นล้อของรถบรรทุก
ใช่
นะแล้วนำมาดัดแปลงใส่กับรถคันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เท่มากเต็มซุ้มพอดี
ตัวชุดไฟท้ายก็จะเป็นงานคัสตอมเหมือนกันค่ะ เรานำไฟรุ่นใหม่นะคะ มาดัดแปลงให้เข้ากับตัวรถ เพราะว่าในส่วนของด้านท้ายทั้งหมดนะคะ ถัดออกมาจากห้องโดยสารส่วนหน้าเนี่ยเราเป็นงานตีมือขึ้นรูปทั้งหมดค่ะ งานพวกนี้ก็จะเป็นงานปั้นทั้งหมดเลยค่ะที่เห็น
แล้วไฟท้ายตามแบบเนี่ยเขาเป็นทรงแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ตัวไฟท้ายนี่เราดัดแปลงนิดหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ทรงกลมแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะมีงานดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อ เราต้องการให้ดูให้มันสวยขึ้นให้เข้ากับตัวรถอย่างเงี้ยค่ะ
ประตูท้ายครับ
ค่ะ
ประตูท้ายนี่เป็นงานสร้างด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าเอาประตูของรุ่นไหนมาใช้ครับ
ประตูท้ายนี่เป็นงานขึ้นรูปด้วยมือทั้งหมดเลย แล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ใช้ระยะเวลามากที่สุด สำหรับชิ้นส่วนของตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าตัวช่างเคาะของเราเนี่ยค่ะเขาจะต้องออกแบบ ให้เหมือนกับรูปต้นแบบด้วยนะคะ ตัวประตูนะคะ แล้วก็จะต้องทำให้ สนิทดีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะค่อนข้างยาก
คือถ้าดูอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าดูยืนอยู่กับตัวรถนะฮะที่ผมเห็นเนี่ยคือช่องไฟนะครับความเนียนของงานเนี่ยมันเนียนมากเหมือนงานที่มาจากโรงงานเลยนะครับแล้วเส้นสายต่างๆเนี่ยดูลงตัวมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นงานตีมือ สวยมากเลย นั่นหมายความว่าซุ้มล้อด้านหลังตีขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่ได้ว่าตัดต่อของรุ่นไหนมาใช้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นงานที่ตีขึ้นมาตามรูปต้นแบบที่ลูกค้าต้องการเลย
โอ้โหดูมุมด้านหลังครับเนียนมาก คือไม่ใช่แบบรูปทรงที่ตีขึ้นมาแบบทื่อๆนะครับจะมีเส้นสายที่มีความโค้งและลงตัวมากนะครับ
สำหรับชิ้นส่วนงานประกอบไม่ว่าจะเป็นน็อตทุกชิ้นนะคะ เรา เป็นงานชุบโครเมียมแล้วก็พ่นสีทองด้วยเทคนิคพิเศษทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถ จะเห็นได้ว่าน็อตทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานตกแต่งทางด้านประตูนะคะ ทุกบานก็จะเป็นสีทองด้วยค่ะ
เป็นประตูแบบตู้กับข้าวนะครับโอ้ งานเรียบร้อยมากครับ ออกภายในด้านหลังนี่คือเป็นโล่งๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ เพื่อที่ ลูกค้าสามารถไปเพิ่มเติมได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอาจจะตีโซฟานะคะ ให้เข้ากับตัวรถก็ได้ หรือว่าจะไว้ขนพวกบิ๊กไบค์หรือฮาร์เลย์ก็ได้ด้วยค่ะ
แต่ก็มีเก็บงานนะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับมีตกแต่งสวยงามไว้ให้เพียงแต่ว่าพื้นที่ยังโล่งอยู่
สำหรับคันนี้นะคะจะมีประตูด้านข้างนะคะ อีกหนึ่งประตูนอกจากด้านหน้านะคะ สองประตูแล้วเนี่ยเราจะมีประตูด้านนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ประตูทุกด้านนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะที่เห็นเป็นคอนโซลส่วนบนนี้นะคะก็จะเป็น ของเก่ารุ่นเดิมๆของ Ford COE ปี 1951 เลยนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเกจเรือนไมล์ต่างๆเนี่ยเราใช้ของรุ่นใหม่นะคะ custom เข้าไปเพื่อที่จะให้ใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ ในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเป็นงานปั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวคอนโซลส่วนล่างค่ะ เพื่อที่จะให้รับกับสวิตช์ต่างๆนะคะ ได้สวยยิ่งขึ้นเราก็จะปั้นขึ้นมานะคะ โดยเน้นให้เข้ากับส่วนบนนะคะ ให้เป็นงานที่เนียนที่สุดค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะเราใช้เป็นหนังชามัวสีน้ำตาลค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่เลือกตามความต้องการเองนะคะ สำหรับแอร์คันนี้นะคะจะเป็นแอร์ของไมโครบัสนะคะที่เราติดตั้งเข้าไปนะคะเพื่อให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วถึงนะคะ เราปั้นงานคอนโซลนะคะขึ้นมาใหม่เพื่อให้รับกับช่องแอร์ที่อยู่ตรงหลังคานะคะ เพื่อให้งานเนี่ยสวยเนียนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ คันนี้นะคะเราเลือกใช้เครื่องยนต์ 3UZ V8 นะคะเพื่อที่จะให้รองรับกับขนาดของตัวรถนะคะที่มีน้ำหนักถึง 2,300 กิโลกรัมนะคะ แน่นอนค่ะ COE นะคะก็จะเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ใต้ห้องโดยสารนะคะตามสไตล์ของ COE อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าจะต้อง service เนี่ยก็จะต้องขึ้นห้อยนะคะก็จะสามารถ service ด้านล่างได้ค่ะ และในส่วนของช่วงล่างเนี่ยเรายังใช้เป็นระบบถุงลมนะคะที่สามารถปรับระดับได้ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ทั้งอู่มีร้านกาแฟด้วย
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้าน Burotang รสคลาสสิกค่ะ ร้าน Burotang นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟสดนะคะสำหรับคนที่ชอบกาแฟรสเข้มนะคะ ที่นี่ เข้มถูกใจแน่นอนค่ะ
ร้านกาแฟจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับอู่เลย
จะอยู่ติดกันเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่ชอบนะคะชื่นชอบในรถคลาสสิกนะคะก็สามารถเข้าไปดูวิธีการบูรณะได้นะคะ จากช่างอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แล้วก็ในร้านเองเนี่ยก็จะมีรถรุ่นต่างๆนะคะ จอดเอาไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปด้วยค่ะ
ครับอ๋อเข้าไปดูได้เลย
ใช่ค่ะ
เดินดูในกาลาดได้เลยว่าช่างทำงานยังไง
ใช่ค่ะ
นะขั้นตอนการประกอบหรือว่าการ restore เนี่ย มีการทำงานยังไงบ้าง ที่ร้านมีเมนูแนะนำไหมครับ
เมนูแนะนำของเรานะคะก็จะเป็น Burotang Signature ค่ะ จะเป็นกาแฟนะคะเอสเปรสโซ่นะคะสำหรับคนที่ชอบกาแฟเข้มนะคะ รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ
และเห็นว่ามีพิซซ่าด้วย
ใช่ค่ะ พิซซ่าของเรานะคะจะเป็นสไตล์อิตาเลียนนะคะคลาสสิกโรมาน่านะคะ อบด้วยเตาถ่านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชื่นชอบพิซซ่านะคะ ก็อยากให้มาลองกันค่ะ